สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลช่วงวันที่ 16 ถึง 31 เดือนอะไรนะ <laughs> พฤษภาคม 2566 นะคะขอโทษนะคะ มาเราจะมาตั้งจิตให้เป็นสมาธิ อธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภอุปสรรคปัญหาถ้ามีขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะคนที่เกิดราศีตุลวันนี้ขอให้พี่ไพ่ออกมาถูกต้องแม่นยำด้วยนะคะสาธุ10 ใบมาราศีตุลลัคนาตุลช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างการงานการเงินความรัก โชคลาภมีไหมมาดูกันนะคะ ใบแรก Eight of Swords Eight of Swords เป็นลักษณะของ ความคิดอะไรที่มันเคยติดขัดเคยมีปัญหา หลังจากนี้คุณจะคิดได้คุณจะคิดออกมันจะเป็นเหมือนกุญแจที่จะเข้ามาไขปัญหาให้คุณ คุณจะสำเร็จในเรื่องที่คุณอยากได้ในเรื่องที่คุณแบบติดขัดอยู่คุณจะสำเร็จ ว้าว Ten of Cups Ten of Cups เป็นลักษณะของความสุขความสมหวังความสมบูรณ์ในเรื่องของการแต่งงานการมีครอบครัวการได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขปู่ย่าตายายลูกหลานอะไรแบบนี้ความสุขความสำเร็จคุณกำลังจะได้รับเนาะ Two of Swords Two of Swords เป็นลักษณะของความคิดเหมือนกันแต่ความคิดครั้งนี้มันจะเป็นในลักษณะของ สองอย่าง ทางสองทาง เหมือนเราเจอกับทางแยกเจอกับทางเลือกซึ่งตอนนี้เรายังเลือกไม่ได้เราไม่รู้จะเลือกยังไงเราไม่รู้จะตัดสินปัญหาครั้งนี้ยังไงดีเนาะคุณยังโลเลอยู่อะมันเป็นเรื่องของการโลเลไม่มั่นใจNine of Swords Nine of Swords เป็นลักษณะของคนที่ มุทะลุดุดันพุ่งไปข้างหน้าช่วงนี้ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์เนาะให้มีสติให้เยอะๆการตัดสินการแก้ปัญหาการไม่ว่าจะไปในเรื่องของงานไปในเรื่องของการทำงานไปในเรื่องของชีวิตให้คุณใช้สติให้ดีๆอย่าวู่วาม ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคนที่พุ่งไปโดย ไม่ใช้สติอ่ะเป็นลักษณะของไพ่ที่คนที่ค่อนข้างใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาช่วงนี้อย่าให้ใช้อารมณ์ให้ใช้สติเยอะๆในการตัดสินปัญหาเนาะแล้วข่าวดีๆกำลังจะมา Nine of Cups เป็นลักษณะของคนที่ อัศวินขี่ม้าขาวมาเนาะเรื่องดีๆที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามากำลังจะค่อยๆเข้ามาอย่างช้าๆไปดูลักษณะม้าตัวนี้เห็นไหม เนี่ยเขากำลังจะค่อยๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องของข่าวสารที่คุณรออยู่ เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาคลี่คลายให้มันดีขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ ค่อยๆพัฒนาไม่ได้วู่วามไม่ได้รีบร้อนเนาะค่อยๆ ว้าว คุณกำลังติดปัญหาในเรื่องของการเงินแน่ๆเลยเนาะไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา เหมือนว่าช่วงนี้เงินขาดมือหรือเปล่าเงินขาดมือมันเลยทำให้ คุณ วิตกกังวลในเรื่องของการเงินในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของการจับจ่ายเนาะแต่จริงๆอ่ะมันมีเงินนะคุณอาจจะมีเงินที่แบบ เป็นรายได้ประจำหรือเปล่าหรือเงินเนี่ยมันมี5เหรียญมันก็เหรียญมันก็คือเงินเนาะมันมีแต่มันยังเอาออกมาใช้ไม่ได้อ่ะ มันรอเนี่ยกุญแจมันก็มีอยู่นะแต่เราไม่ได้เดินเข้าไปหยิบกุญแจไปไขเงินออกมาใช้เงินมันมีแต่ว่าเรายังไม่มีวิธีที่จะนำมันออกมาใช้อ่ะ เงินมันเลยขาดมือช่วงนี้จริงด้วย Two of Pentacles เป็นลักษณะของการหมุนเงิน คิดวิธีหนทางที่จะ balance ชีวิตหรือ balance เงินให้มันดีขึ้นให้มันแบบ flow ให้มัน เข้าที่เข้าทางเนี่ยคุณกำลังคิดอยู่คุณกำลังทำอยู่เงินมันมีนะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรรายได้ประจำรายได้จากเงินเดือนแต่ว่าพอได้รับมันมาแล้วเนี่ยคุณก็มีเรื่องที่จะต้องให้ใช้จ่ายออกไปเนี่ยSeven of Pentacles เงินอีกแล้วเป็นเรื่องของการรอเงินรอผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินรอในเรื่องของการลงทุนลงแรงทำงานไปแล้วเนี่ยคุณกำลังดูว่าผลประโยชน์กำลังจะได้รับเป็น เงินเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรัก <coughs> คุณก็กำลังรออยู่คิดอยู่ตัดสินใจอยู่ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจทางไหนรอที่จะเลือกอยู่ เป็นช่วงของการหยุดพักรอนิ่งอยู่ช่วงนี้ <coughs> ว้าว8ถ้วย8ถ้วยเป็นลักษณะของการเดินออกจากจุดเดิมถ้วยเป็นลักษณะของเรื่องของความรักเนอะ คุณอาจจะเคยเจอกับความรักที่มันไม่ตอบโจทย์ความรักที่มันไม่สมหวังอ่ะคุณก็เลยหันหลังให้กับจุดเดิมและเดินออกไปสู่สิ่งใหม่มันมีแสงสว่างรอคุณอยู่เนาะช่วงนี้เหมือนคุณกำลังจะต้องเดินทางไกลออกจากบ้านออกห่างจากคนรักเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ซึ่งทางข้างหน้าเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีระหว่างทางจะทุรกันดารหรืออะไรเนี่ยคุณไม่สนใจแล้วตอนนี้คุณพร้อมที่จะเดินออกไปจากจุดนี้แล้วเนาะ ใบสุดท้ายของคุณว้าว Three of Cups ออกจากจุดเดิมแล้วเราว่ามันจะดีนะ คุณจะได้เจอกับสังคมเพื่อนที่จะนำพาความสุขความสำเร็จมาให้คุณ จะมีเพื่อนแนะนำคนดีๆมาให้คนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็น <coughs> คนอ่อนโยนเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ และครั้งนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นี้มันจะทำให้คุณแบบได้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันไม่ได้รีบเร่งนะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รีบเร่งเนี้ยมันจะทำให้คุณได้ศึกษาได้เรียนรู้และก็ได้ไปสู่ความ การไพ่ใบนี้มันหมายถึงความเฉลิมฉลองการได้แต่งงานด้วยนะ <coughs> แต่ก็ต้องดู ให้ละเอียดอีกที ไม่ใช่ว่าพอเราบอกว่าเจอคนนี้แล้วจะได้แต่งงานแล้วก็จะไปปักใจเนาะก็ต้องดูศึกษาเรียนรู้ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยปักใจเชื่อเนาะ โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอให้คุณรับไว้แต่พลังงานดีๆ อันไหนที่ดูแล้วมันน่ากลัวขอให้เป็นลักษณะของการที่ไพ่มาเตือนมาบอกเนาะอย่างอันเนี้ยไม่ให้วู่วามไม่ให้ใช้อารมณ์ ก็มีสติเยอะๆในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาในการเดินทางนะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ